สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ย เราจะมาคุยนะครับพูดถึงเรื่องของกระแสของเรื่องหีบนะครับ ที่ปัจจุบันมีพบมากขึ้น หีบที่ใส่พระสมเด็จเนี่ยนะครับและจะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับต้องบอกว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็ มาจาก คำทำนายนะครับที่ กล่าวไว้ว่าเมื่อครบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีหลังจากสมเด็จพระยานโตมรณภาพนะครับพระสมเด็จนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาครับโดยเฉพาะช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับก็ซึ่งเป็นช่วงนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็ ถือว่า เราเจอกันเยอะมากนะครับในส่วนตัวนะครับผมพูดตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับว่า พระสมเด็จเนี่ยมีจำนวนมากนะครับในการสร้างไม่ว่าจะเป็นในประวัติต่างๆนะครับแต่ว่าสร้างแล้วจะไปเก็บไว้ที่ใครบุคคลใดเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่ทราบได้นั้นการทำมาตรฐานเนี่ยเราดูที่พระเป็นหลักนะครับ แล้วก็ เรื่องราวนะครับของหีบเนี่ยอย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับว่าจริงมีแน่นอนนะครับ ไม่จริงก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมจะเตือนสติทุกรอบนะครับหีบโบราณนะครับซื้อได้ แล้วก็ เราจะเจอเช่นหีบเก่าพระเก่าอ่านี่โชคดีไปนะครับหีบเก่าแต่เอาพระเก่ามาใส่อีกทีนึงแล้วค่อยล็อกอ่านี้ก็ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับหีบเก่าพระ เก่าบ้างใหม่บ้างปนกัน อ่ะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งหรือหีบเก่านะครับแล้วพระใหม่ไปเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าหีบเก่าเนี่ยหาซื้อได้นะครับมีเยอะแยะนะครับหีบหนึ่งก็ หีบเหล็กเนี่ยนะครับ สองสามพันบาทแต่ปัจจุบันอาจจะขึ้นราคาแล้วนะครับแต่ว่าหลายปีก่อนก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ และโดยเฉพาะที่เป็นหีบเหล็กเนี่ยก็จะมีสนิมขึ้นนะครับหลายคนบอกว่าแต่ว่ามีแม่กุญแจ ล็อกอยู่ยังไงเนี่ยก็เป็นการยืนยันคราวนี้ล็อกมันมีหลายแบบครับหนึ่งล็อกทีหลังก็ได้การตัดนะครับถ้าตัดหีบด้วยแม่กุญแจนะครับ ปัจจุบันนะครับแม่กุญแจ ลักษณะนี้เป็นแม่กุญแจจีนเนี่ยนะครับมีขายนะครับ ท่านเข้าไปดูได้เลยนะครับมีขายขายพร้อมลูกกุญแจด้วยนะครับแล้วแม่กุญแจเนี้ยนะครับไม่ได้เปิด ยากมากนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมจะให้ดูนะครับว่า กรณีศึกษาเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเจอกุญแจล็อกอย่างที่บอกครับให้ดูพระเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดเหตุการณ์ได้หมดหรือหีบจริงพระจริงแต่ว่าเปิดมาแล้วเอาของออกบางส่วนใส่กลับแล้วล็อกกุญแจใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับโดยที่แม่กุญแจลักษณะนี้นะครับมีขายพร้อมกับลูกกุญแจ แล้วลักษณะการเปิดนะครับถ้ามีลูกกุญแจปุ๊บเนี่ยเปิดได้เกือบทุกอันนะครับลักษณะเหมือนกันหมด ซึ่งวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์เหน่งสุประชัยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้เปิด หีบกันมาหลายรอบนะครับท่านจะเห็นได้ว่าผมเองเนี่ยจะพยายามเจียที่หูของหีบนะครับแล้วเก็บ แม่กุญแจไว้เพื่อทำการศึกษานะครับก็เลยมีการคุยกันนะครับนะครับแล้วอาจารย์เหน่งของเราก็หาวิธีนะครับในการสะเดาะกุญแจได้นะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยว นะครับผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับในการสะเดาะกุญแจนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูในรายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าลักษณะกุญแจเป็นอย่างไรนะครับ นะกุญแจที่ล็อกนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะนี้นะครับด้านนี้นะครับก็จะเป็น ช่องนะครับให้เสียบแทงเข้าไปนะครับลักษณะจริงๆถ้าใครเคยเล่นหมากรุกจีนจะมีตัวหนึ่งตัวอย่างนี้เลยนะครับ ผมเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน
ตัวอะไรนะ สื่อเครื่องบิน
ตัวสื่อนะนะครับซึ่งซึ่งคือเวลาเด็กๆเรียกเนี่ยผมจะเรียกเครื่องบินนะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะบอกเฮ้ยเนี่ยล็อกมาเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อาจารย์ที่เป็นคนค้นพบวิธีสาธิตก่อนนะครับอ่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับปกตินะครับล็อกเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับอันนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับเอาอะไรแหย่ก็เปิดไม่ได้นะครับลองแบบธรรมดาดูก่อนนะครับอ่ะนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราหาเหล็กนะครับที่เป็นลักษณะ เดียวกันนะครับแทงเข้าไปนะครับอืม แล้วก็ถ้าจะปกติอย่างเนี้ยมันเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยครับเสียบตรงเข้าไปเนี่ยก็ยังเปิดไม่ออกนะครับ อ่าลองดูนะครับเทคนิค ได้นะครับ อืมนี่นะครับหลุดมาแล้วนะครับ นะครับนี่ เราจะเห็นได้ว่านะครับในนี้นะครับอ่าในนี้นะครับ จะ มีสลักนะครับนี่ที่บานออกนี่อาจารย์เหน่งเรา ศึกษาถามว่าดูจากไหนนะครับ ดูใน Shopee
Shopee
นะครับนะครับก็จะมีมีขายอยู่นะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่าดูนี้นะครับเนี่ยก็จะมี ตรงนี้ก็คืออ่าแม่กุญแจโบราณนะครับมีขายเลยครับเนี่ย เข้าไปนะครับอันนี้เป็นอีกอันนี้เป็นอีกสลักอีกแบบหนึ่งนะครับอืม มันจะมีหลายรูปแบบครับแล้วก็ตัวลูกกุญแจเนี่ยคือถ้าเราเจอล็อกแบบเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้หมดนะครับ ส่วนนี้นะครับให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่มีทุกไซส์เลยนะครับนี่หลากหลายนะครับมีแกะลวดลายด้วยนะครับสั่งมานะครับแล้วก็ เราเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาเรามาส่องดูเนี่ยเราก็จะดูลักษณะของนี่นะครับสลัก เห็นไหมครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือนี่รูปนี้เหมือนกันเลยนะครับ คือต้องบอกว่าทาง <laughs> อาจารย์เหน่งของเรานี่นะครับได้เปิดตรงนี้ดูนะครับแล้วก็หาวิธีอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็จะเป็น ลักษณะในแต่ละรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาเห็นไหมครับ ผมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเทียบกันนะครับ อืมอ่านะครับฝากถือนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ อ่าแต่อันนี้โอเคก็อาจจะ เก่าดำนะครับ อยู่ข้างในซึ่งจริงๆเราก็มีการสแกนเพราะเนี่ยผมไม่อยากให้ติดใจที่มีแม่กุญแจล็อกนะเพราะมันเปิดได้นะครับแล้วถ้าท่านเนี่ยซื้อ เรียกว่าซื้อลูกกุญแจมานะครับเปิดได้หมดเพราะอะไรครับเพราะว่าล็อกนี่มันไม่ได้เปิดยากนะครับหลักการง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับอืม ก็เป็น ที่ หนีบเข้าไปครับแล้วก็สามารถคลายล็อก นะครับ นี่ ก็ก็เปิดคลายล็อกตรงนี้บีบมาก็เปิดได้แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ล็อกที่เป็นล็อกเฉพาะนะครับอ่ะ นะครับ ซื้อได้นะวันนี้เขาขายเท่าไหร่นะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูด้วยกัน
ก็ราคาอยู่
สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับถึง สองพันหกสิบสี่ บาทเพราะฉะนั้นแล้วแต่
ขึ้นอยู่ขนาดความยาว
ขนาดนะครับขึ้นอยู่กับขนาดนะครับอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ดูนะครับเดี๋ยวผม ผมใส่กลับนะครับผมใส่กลับนะครับ นี่นะครับอ่ะ เพราะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสาธิตกับการล็อกกรณีที่เป็นหีบเหมือนกันนะครับอ่ะใส่กลับนะครับ ไม่ออกนะครับไม่ออกแล้วนะครับก็เดี๋ยว ต้องลองดูนะครับว่าได้หรือไม่นะครับต้องลองดูว่าได้หรือไม่นะครับก็ตรงนี้นะครับก็ต้อง ฝึกกันนะครับ นี่รวดเดียวนะครับผมทีเดียวหลุดเลยนะครับเห็นไหมครับได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าไปติดใจในแม่กุญแจที่ล็อกนะครับเราพูดเสมอดูพระเป็นสำคัญครับ มันเหมือนกับตอนนี้ท่านซื้อกล่องสุ่ม นั่นจะมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าไปติดกับภาพลักษณ์ที่ว่าต้องมีแล้วกับแม่กุญแจนี่เราไม่ต้องเลื่อยแล้วนะครับถ้าใครมีนะครับแล้วไม่ ไปซื้อลูกกุญแจหรือกลัวว่าจะซื้อไม่ตรงรุ่นแต่ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะเครื่องบินเนี่ยเราเปิดได้รุ่นอื่นเราก็น่าจะเปิดได้เหมือนกันนะครับซึ่ง นะครับอันนี้มันอยู่ที่ต้องเข้าใจเทคนิคด้วยนะครับเนี่ยทีเดียวหลุดเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับเป็นสะเดาะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่ว่ามีหีบจริงนะครับเปิดได้จริง แล้วล็อกกลับอาจจะมีการเปลี่ยนผ้าอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับ ครับเวลาดูนะครับสังเกตว่าเวลาผมเปิดหีบเนี่ยผมจะตัดที่หูหีบนะครับสาเหตุที่ตัดที่หูเพราะอะไรครับเพราะว่า หีบนั้นจะรู้สึกว่าถูกเปิดแล้วโดนตัดแล้วนะครับถึงจะเปลี่ยนล็อกตรงนี้นะครับเนื้อก็จะไม่เหมือนกันเพราะเนี่ยเหมือนกันเนื้อหีบเนี่ยเก่าจริง โบราณจริงนะครับคราวนี้สมมุติว่า สมมุติว่าคนก่อนหน้าเนี่ยครับเป็นหีบอื่นก็จริงแต่ว่าตัดที่ตัดที่แม่กุญแจสมมุติว่าตัดที่แม่กุญแจเลยนั่นหมายความว่าหีบเนี่ยก็ยังคงสมบูรณ์อยู่เห็นไหมครับอันนี้กลับไปใช้ไม่ได้แล้วนะนะหีบจะยังสมบูรณ์อยู่ก็แค่เปลี่ยนแม่กุญแจเฉยๆนะครับแล้วสมมุติว่าเพลินผมตัดไปแล้วสมมุติว่าช่องนี้นะครับเป็นล็อกกุญแจแล้วกันก็ไม่ยากมันก็เหมือนกลับมาทำใหม่นะครับก็คือ เราก็ใส่ลงไปนะครับอ่านะครับ นะครับ ก็คือเหมือนล็อกกลับอะครับแค่นั้นเองครับก็คราวนี้จะใส่อะไรก็ได้จะเอาออกก็ได้นะครับแล้วก็ใส่กลับจบเห็นไหมครับ กรณีผมสมมุติว่านี่คือล็อกตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ก็สมบูรณ์แบบแล้ว นะครับซึ่ง คนที่เป็นเนี่ยนะครับก็จะสามารถเปิดล็อกได้นะครับสามารถเปิดล็อกได้นะครับ อันนี้เพิ่นว่าวางอยู่นี่ผมก็อาจจะเปิด นะครับก็ต้องลองดูอาจจะจังหวะยากนิดนึงนะครับ นี่ทีเดียวนะครับหลุดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นก็ไม่ยากครับหลุดได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับคือจุดที่อยากให้ทุกท่านนะครับ ตั้งสติเอาไว้นะครับว่าในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ หีบที่มีเนี่ยอาจจะเป็นหีบเก่าจริงโบราณจริงนะครับส่วนแม่กุญแจเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับเราสามารถเปิดได้แต่ว่าอันนี้ถ้าท่านไปทำเดี๋ยวต้องฝึกอยู่นานเหมือนกันนะเพราะมันมีเรื่องของจังหวะด้วยนะครับ เพราะว่าที่อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์เฉพาะแต่ถ้าท่านสามารถซื้อนะครับ ใน Shopee แล้วขนาดเท่ากัน อะไรเท่ากันหมดช่องเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกกุญแจดอกไหนก็เปิดได้เพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นล็อกเฉพาะเหมือนกุญแจปัจจุบันกุญแจปัจจุบันอาจจะเปิดยากแต่ก็ยังมีคนเปิดได้นะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าคลิปนี้นะครับมาเตือนสติสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับที่เราจะต้องตรวจคือเราตรวจที่องค์พระเป็นหลักนะครับนะครับค่าต่างๆครับตรวจที่องค์พระเป็นหลักนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองไล่กระบวนการกันนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือนะครับวันนี้เนี่ย พี่สุกเกษมเองเนี่ยครับ สะสมพระแล้วก็มาใช้บริการ นะครับในการเช่าชั่วโมงในการตรวจนะครับซึ่งอันนี้อย่างที่เราบอกครับไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็ตามนะครับเราก็จะดูที่องค์พระเป็นหลักนะครับถามนิดนึงพี่สุกเกษมสะสมพระมานานหรือยังครับ
ประมาณสักสามสิบสามสิบปีได้
สามสิบปีแล้วนะครับแล้วก็วัน
ครับ ก็ค่อยๆเก็บมาทีละเล็กทีละน้อย
นะครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็ก็ไม่ได้เช่ามาก
นะครับแล้ววันนี้ก็ได้นำพระมาเช่าชั่วโมงในการตรวจนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับเพราะว่าเราเรา เรามีศรัทธาแต่ว่าเราเกิดไม่ทันหลวงปู่เพราะนั้นเราก็ต้องอาศัยอิงกับวิทยาศาสตร์
ครับ
เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยคงโกหกไม่ได้เหมือนคน
นะครับ
<laughs> ถ้าคนยังโกหกได้วิทยาศาสตร์จะไม่ไม่โกหกเขาก็จะแสดงผลตามข้อมูล ที่มีการจดบันทึกไว้
ครับ
ผมเข้าใจ ว่าอย่างนี้ ดังนั้นเราเราต้องต้องอิงอันนี้ไว้ถ้าถ้าเราจะเราชอบเราก็ต้อง ต้องสะสมอย่างมีหลักมีเกณฑ์
ครับ
นะฮะ
นะครับก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับพี่สุเกษมที่มาเช่าชั่วโมงนะครับซึ่ง พี่สุเกษมเนี่ยมีพระที่สวยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมานั่งดูพระของพี่สุเกษมด้วยกันนะครับสักองค์สององค์นะครับที่มีความสวยงามนะครับ นะครับพอหลายคนเนี่ยเห็นผมมาพูดแบบนี้นะครับอ้าว เอ๊ะจะเป็นการชี้โพงให้กระรอกไหมนะครับแล้วคนจะไปทำหมูเปิดได้อันนี้ที่ผมทำเนี่ยก็คือถ้าผมไม่ทำก็มีคนทำอยู่แล้ว ถ้าผมไม่ออกมาพูดก็มีคนซื้ออยู่แล้วแต่ถามว่าสิ่งที่เราไม่กลัวคืออะไรครับ ว่าเรามีอุปกรณ์นะครับเนี่ย นะครับเครื่องอย่างเครื่องโรดนะครับต่างๆเครื่อง density การตรวจต่างๆที่ให้มีรายละเอียดนะครับ ที่เขาเรียกว่าไม่ได้เพียงแค่เราจะต้องมีความเชื่อนะแต่เรามีอุปกรณ์ด้วยสิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับที่เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวแล้วทั้งหมดนี้นะครับสามารถพิสูจน์ได้นะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าปกติก็ ทีเดียวได้แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับทีเดียวได้เลยนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องไปฝึกเอานะครับ <laughs> มีจังหวะนะครับกว่าจะได้อย่างนี้นะครับอ่ามันก็มีต้องมีเทคนิคนะครับอยู่ๆอยู่ๆจะเปิดนะครับแต่ทำอีกทีนึงนะครับไม่ได้เปิดง่ายๆครับหลายคนเดี๋ยวบางทีซื้อมาเล่นนะครับ อ่า นะครับอ่าสมมติเราเราไม่รู้จริงเนี่ยเราแทงเข้าไปยังไงก็ไม่เปิดกดยังไงก็ไม่เปิดนะครับเห็นไหมฮะไม่ออกนะครับอ่ามันก็ต้องมีอ่าก็ต้องเนี่ยออกเห็นไหมฮะมันก็ต้องมีวิธีการนะพอจะเปิดก็เปิดได้นะครับจะทำให้เปิดไม่ได้ก็เปิดไม่ได้นะครับมันไม่ยากนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกครับเรา เราเราอย่าเราอย่าไปหลงนะครับในสิ่งเหล่านี้เพราะที่ผมเอามาทำคลิปตรงนี้เพราะว่า อาจจะมีนะครับออกมาอีกจำนวนมากนะครับ คราวนี้ท่านจะแจ็คพอตหรือไม่แจ็คพอต ได้ของดีอย่างที่ผมบอกมีโอกาสเจอทั้งทุกรูปแบบครับ นะครับหรือบางคนอาจจะมีพระที่ดีและเก่านะครับแต่ว่า ไม่รู้ไปยังไงถึงจะน่าเชื่อถือก็จะไปซื้อหีบมา หาซื้อนะครับแม่กุญแจมานะครับซึ่งคนที่จะพยายามจะทำเนี่ยเขาทำได้ทุกแบบนะครับแล้วก็เอามาใส่ นั้นสิ่งที่สุดนะครับคือตั้งสตินะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆพิจารณานะครับดูองค์พระต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นหีบนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ใครมาเปิดที่ เอ ดี Scan เนี่ย ผมตัดที่หูของหีบนะครับไม่ได้ตัดที่แม่กุญแจท่านเห็นอยู่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับอาจจะอาจจะมีโดนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสมบูรณ์อยู่เพราะว่า หีบนั้นก็จะไม่สามารถเอากลับไปใช้ได้แล้วนะครับอันนี้คือ หลักการนะครับหรือถ้ามีโอกาสได้เปิดอีกจะทำสัญลักษณ์เอาไว้นะเพราะว่าตอนนี้เราก็เปิด เราก็สามารถเปิดแม่กุญแจโดยที่ไม่ต้องตัดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องตัดด้วยนะครับแล้วก็ไม่ยากด้วยง่ายมากนะครับ ถ้าใครมีก็มาที่ เอ ดี Scan ได้นะครับก็ทั้งเปิดทั้งตรวจพระเลยนะครับเราจะได้รู้กันนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เป็นสติแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กับทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ